เฮ้นะวันนี้อยู่ใน Aof LASTGAMER TV
เกมมิ่งเลย
วันนี้เราจะมา war clan และนะฝั่งมัน คืนนี้ว่าผมรู้ไม่ได้นะคนทีมเขาเข้ามาแล้ว66แต่ว่ามีคนหลุด ผม
เฮ้ย
คือเมื่อกี้ war clan นี่มาเล่นแต่ว่าแพ้เจออาร์คบู นะ clan นี้มีอาร์คบูด้วยแต่ว่าอาร์คบูเพิ่งหลุดไปเมื่อกี้ใช่ไหม
คิด PPTC อยู่ในเออยู่ห้องอารีนาแต่อาโบ
แป๊บแป๊บ คือเมื่อกี้เราแพ้นะเล่นด่านลักวิวได้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
เฮ้ยอยู่ในเอตัวหนึ่งเดียวคิด PPTC
คือเราได้ชนะเนี่ยคือแบบมันชนะง่ายมาก แต่พอเราแพ้ใช่ไหมเราเจออาร์คบูครับ บาท
อุ้ย
อาร์คอารีนาไม่ใช่อาร์ค
นี้แดกกันสอง
หลุม
นั่นแหละโอ้
ตัวนึง
ย
เจ็บที่มือ
คิด PPTC นี่
มาจากไร
เล่นดีไม่เป็นนี่อ๋อ
เนี่ย
น่ะ
หลุมตัวนึง
สวย
ผมก็ยิงได้หนึ่งตัวนะ
เจ็บเลย บีตัวนึงบีเจ็บอะ ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บตัวสุดท้ายนี่เจ็บ
โอ้โหใน
เอ
เอ๊
เฮ้ยทุกคนเงียบ มาที่ตั้งใจ เขารู้ป๊อกแกเห็นหัวมันแล้ว
เฮ้ยนะอ้นทำไมเล่า
ไป
แพ้เนี่ย
พิสูจน์ไอ้ป๊อปซะก่อน หัวมันมา ในการส่องกระจก
เฮ้ยตัดเลยเอาเลยพี่บอกมาเลย
สวยงามมาก
นี่ฮะนายตัวป่วนกูเลยกูเลย
ไอ้ป๊อปอย่าหลับป๊อปอย่าหลับเมื่อกี้เหมือนไอ้ป๊อปค่อยๆเอาหัวลง
เด็ก
เดี๋ยวมือกาว
มีกู้ไวว่ะ
เมื่อกี้หัวค่อยๆลงหัวค่อยๆลง ไปลุยกันเลย
ดูกลางไว้ดูกลางไว้กลางมีตัวเข้า
ตูตูตู
อุ้ยไม่เต็ม
เดี๋ยวฝั่งกลาง
เยอะ L L L
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ
บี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 เจ็บบีเจ็บ
แล้วไปบุกขาดมันทำไม
จะไปพูดทำไมแล้ว
กลางก็มี
รีบดัน
เหี้ยแตกกันหมดเลยเหรอทีมเราอะ
ไอเดียเขาไม่เข้าใจภาษาแกเขาเพิ่งเริ่มเล่นเอง
บีบีอยู่ในบี
ยาวหมายความว่าไงวะ
ก็ยาวตรงนั้นยาวอะตรงที่พี่เขาอยู่อะน่ะตรงนั้นอะ
อ๋อ
ฟังนะพี่ต้นกล้า
ฮะ
ผมรู้ทำไมพี่ถึงไม่รู้จักคำว่ายาของดาวดาว เพราะว่าพี่ ชอบเล่นส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะรักวิวอะ พี่เลยไม่รู้ว่าดาวดาวยาวตรงไหน
ทำไมพอบอลเข้ามานี่มัน
เนี่ยยาวคือทางที่เราไปรถถังตรงนั้น
ชนะ
ระวังนะระวัง
ระวัง L นะ L มีระวัง L มา
ดีพี่คนเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ยมาด้านล่างมาด้านล่าง
ออฟเล่นคิดหน่อยออฟ
เออ
ไอ้เจ้าห้องเอนี่มันไปดูบีกันหมดเลยนี่เล่า
บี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 
แล้วปล่อยยิ่งไว้คนเดียวอะ
เอาแล้วมาอยู่ทำไมกันหมดเลยเนี่ย
เย็ดเข้
ไปอยู่เอกันบ้างสักตัวก็ยังดี
เมื่อกี้ ยิงลอดถังขยะไอ้สัส
อยู่ในห้องแอร์แล้วบุกไปเลย
พี่มีตัวพร้อมพี่ ต้องพี่ตกรถพี่ต้องช่วยหน่อยด้านล่างพี่อินดี้มาช่วยหน่อยอินดี้
โอ้มันไปมึง
ช่วยด้วยช่วยด้วยตองมาเฮียเออไม่มีใครมาช่วยเลย
เอาไปแล้วบีบีเข้าบี
มีตัวนึงมีตัวนึงมีข้างหลังตัวนึง
เอาให้ได้เอาให้ได้
เอา
เอ้า ยาว
ข้างหลังไอ้
มันเจ็บหนักแล้วมันเจ็บหนักอินดี้
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
เฮ้ยมันเขายิงไปอยู่ หลัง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  ถ้าอีกเก็ตถ้าแกตายนะอินดี้
มึงทิ้ง
เป็นบทใหม่
ปืนพกปะทิ้งปืนพกไป
เฮ้ยมันอาจจะอ้อมไปเองก็ได้
มึงทิ้งปืนพกไป เอาบีแหละ
เอที่ห้องไม้ไปส่องเอที่ห้องไม้
แอบแอบไอ้นี่วางเองด้วยบอกแล้ว เดี๋ยวดูนะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยอินดี้ไปเลย
เลย ถังถัง
อินดี้ไม่ไปอินดี้
มึงไปดูเอง
ปวดจิตปวดใจเหลือเกิน
มึงไม่ต้องไปดูบีกันเยอะก็ได้
มาช่วยตี เอเขาหัวร้อนและเล่าร้อน เดี๋ยวไปซ่อนอยู่ไหนก็ได้เดี๋ยวดูกลางให้ ไอตัวมันชอบมากลางกันตัว
แม่งพอบอกให้ไปเอไปเอกันหมดเลย
เข้ามาแล้วเข้ามา
เอสามเดี๋ยวเขาไปดูบีให้
เอาใครค้างอ่ะ
เอสาม
ไอ้พี่ป๊อปค้าง
บี เอ
พี่ป๊อปค้าง
บีมาแล้วบีมาแล้ว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปช่วยป๊อปปล่อยป๊อปเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวป๊อปมันเข้ามา
เอ้า
บอกแล้วพี่ป๊อปเขาค้าง บีว่ามีบีมาปะ
ไปเลย ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้
จาก6 ลุม 5ไป5ผมเกลียดไอตัวที่มันแจมอะเฮียโคตรโหด
ล็อกที่ ทางมีตัวนึง เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่จะเก็บเราทีละตัวว่ะ
เฮ้ยพี่
พวกมันไม่ดันเลย
5 ลุม 3บอกว่ะ5 ลุม 3ว่ะ เย็ดเค5 ลุม 3ว่ะ เฮ้ย5 ลุม 4สัตว์ฝั่งก็แลกเอาว่าล่ะสัตว์แลกกันหลุดกูก็จะหลุดเลยนะ กูเลยกูเลยผมดูให้พี่กูเลย
เออ
อินดี้กูอินดี้
ชนะแล้ว เอาไหมเอาไหม
จะปาระเบิดควันน้ำเผือกอะไรก็แพ้
เปิดก็โดน
มันโดนเองมันโดนเองได้นะทีเดียว
เออมัน
มันโดนกันเองได้
มันโดนกันเองได้ แต่พี่โดนไม่ได้
เออ
มาดูบีกันบ้างดิวะเห็นไหมมันยังไปกันหมดเลย
ไม่มาดูเองเดียวเดียวแกพูดผิดอะไรเปล่า
ไอ้เหี้ยฝั่งมันเข้าแล้ววะ อ่ะฝั่งมัน
หน้า L หนึ่งหน้า L เจ็บหนึ่ง
เอาไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไป
เอ้ยอย่าไปช่วยเอ บีน่าจะรับไหวมั้ง
เอมาเอมาไอ้เหี้ย เอตัวเต็มเจ็บหนักเลยพี่
อย่าไป
ไปเอเลยไปเอไปเอ
เอ้ย
ไม่ต้องไป
อ้อมหลังดิ
แตกแล้วพี่ต้นกล้าพี่แตกแล้วเหี้ยไม่แตกหรอ
เจ็บหนักแล้ว
โอ้
ว่างมาช่วยคนนี้ติดมีด
อ้อมเลยอ้อมเลยเหี้ย
ยาวยาวที่เหลือยาว
อย่าดูเอ ครับ อย่าดูบีให้
ยาวยาวตัวนี้เจ็บ
เน็ตกากนิดนึงนะเน็ตกากอยู่
สู้นะสู้นะพี่
ไหนเหี้ยตัวแจมเหรอ
ยี่ตายแล้ว
ช่วย
ร้อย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 
L
สวย
นั่งไปกินข้าวไปโอ้โห
โอ้อินดี้มากเลยนั่งไปกินข้าวไป
ผมนะผมอะ
ชีวิตนี่ช่างอินดี้ เหมือนพี่แหละ
อะไรยังไม่ได้กินข้าวเลย
นั่งกินหน้าคอมพอเริ่มนี่ก็หยุด
ไม่แต่ถึงแบบชีวิตที่แบบมันช่างเพลิดเพลินไง
พอเริ่มเกม
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ห้อง L ห้อง L ห้อง L หน้าเด้ง
พี่หยุดกิน
ไอ้เหี้ยตัวโหดเจ็บแล้ว
ห้อง L ห้อง L เจ็บ
ตัวโหดแตก
หน้าเด้งด้วย
ดูฝั่งนะไอ้เหี้ยสองดอกเขาเก่ง
วิ่ง
พี่ชื่อเติ้ลใช่ไหมพี่
เก็บตัวโหได้แล้วล่ะ
พี่สองดอกพี่สองดอกชื่อเติ้ลมัน
L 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 ไปช่วย L
ผมงงว่าแอลคือเหี้ยอะไรวะ
เออ B เอ้ย
ใครก็ได้ดู
A A A
เอมาเอมา
A
ออฟดูเอไหวปะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยจะแตกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป A เลยไป A เลย
ได้ได้ เอามานี่ทำไมไปดูห้อง L ไปดู
โอ้ยมันเจ็บหนักเอเจ็บหนัก
L ไปดู
เจ็บแล้ว
ตัวเอ
L ไป
เจ็บแล้ว
เจ็บหนักตัวเอเจ็บหนัก
มึงไปดูแลมันแล้ว
ออมสักคน
เข้าเลยอินดี้มันเจ็บหนักอินดี้
ค่อยเข้าค่อยเข้าค่อยเข้ารอเพื่อนก่อนรอเพื่อน
ไอ้ก้ามึงวิ่งไปเลย
เข้าเลยเข้าเลย
อินดี้เร็วๆ
เอามันไม่เห็นว่ะ
ต่อยรู้ตูดเลยเอาเหี้ยอินดี้ไม่
โอ้โห
ถ้าตายมึงก็ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยหนักไอ้เหี้ย
แต่
โอ้ยเหี้ยกูบอกมันเจ็บหนักได้ไงมันเลือดเหลือโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวบอกเจ็บหนักอ่ะ เดี๋ยวเจ็บหนักอ่ะ
กูบอกมันเจ็บหนักได้ไงวะ
เรื่องมันเหลือเท่าไหร่
ตายสิ
83
เก็บนะ
รู้มันเจ็บหนักมันโดนผมยิงไปเท่าไหร่นะ
เหลือ
เฮ้ยไม่ต้องให้หัวร้อนไม่ต้องให้หัว
เฮ้ยมันตัวเต็มนะ
อย่าบุกกันดิ
มันมาแล้วนี่แล้วมันก็ปล่อยกูไว้คนเดียวอ่ะ นี่กูจะไปไหวอะไรวะ
ห้องกลางเต็มเลยกลางเต็มสอง
โอ้ยเฮียพี่เดียวไม่เอาอ่ะ
กลางสองตัวกลางสองตัวออฟออฟ
กลางเข้ากลางเข้าแตกแล้วแตกแล้วกลางแตกแล้ว
สวย
ดูศพดิ กลางสองตัวไหนพี่กลางสามตัว
อ้าวเหรอ
เย็ดโนโครามัช
สวย อีกตัว
ไอ้เหี้ยกูเกลียดว่ะสัตว์เนี่ยตัวแจมอะ
เฮ้ยตัว
แจมมันก็จังไร พี่เราอักบูฝั่งมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เรา ไปแล้วยังเห็นอักบูอยู่
L L L L
L ห้องกลางอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ด้านบนอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ไปเอา
ขวาขวา
ทางลงอ่ะทางลงแหละ
กูจะมาเอากันซะหน่อย พี่ครับ L คืออะไรวะ L
L คือห้องอันนั้นนะ
ห้องที่มัน
ตรงกลางเหรอ
เนี่ยห้องเนี่ย เนี่ย
ไอ้ยาวอะเขารู้ L เขาไม่รู้ L คือห้องนี้ใช่ไหม
ห้องล่างคือห้องกลางห้องล่างคือห้องกลาง
L คือตรงข้างล่างนะ L นะ
แต่ตรงนี้พี่ยืนอยู่ L
ใช่ใช่ใช่นั่น L
โอเคเข้าใจแล้ว
กลางเข้ากลางเข้า
แล้วเปิดว่าล่างคือกะ
เข้าเอเข้า เอามึงเข้าไปต้อง45คนเดียวเนี่ยนะ ไอ้กูไม่ไหวแล้ว
กลางมาบอกแล้วกลางมา
ได้จริงๆได้เลย
เอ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 ระวังเอระวังเอ
เอเอ
อุ้ยเฮีย
เอ้าผมล็อกกระสุนแทนพี่
แล้วจะตายหมดเลยเหลืออินดี้คนเดียว
เฮ้ยกลาง พี่
ถ้าตัวตายแล้วยังไงก็ไม่ไหวยังไงก็แพ้
กลาง อินดี้กลาง
เฮ้ยตาต่อไปมันต้องได้นะตาต่อไป
โอเคตาย
กำแพงล้วน
นับตอนนี้นะ
ๆไม่ไปดูเอทั้งหมดเลยป่ะปล่อยบีเลยปล่อยบีแม่งเลย
ตอนนี้ต้องชนะแล้วตอนนี้ต้องชนะ
แม่งเอแม่งเสี่ยงเลยพี่อ่ะ
เออตอนนี้ต้องชนะมันต้องชนะตอนนี้
L
มันเจ็บแล้วไอ้ออฟ
มีค่าแล้ว ตอนนี้ต้องชนะให้ได้นะเว้ยเราจะไม่แพ้
แม่งไม่ดูอะไรอ่ะ
เพื่อบ้านและลูกเมียของเรา
L มาช่วยหน่อย L
กูยังไม่มีเมียเลย
เออ
เฮ้ยเราต้องชนะเว้ย
มันต้องทำได้ดิวะ แคนเรามันเทพ และตำนานแล้ว
แพ้มันจะเรียกว่าไอ้เชี่ยหมา
เจอแคนเวล4คงไม่เป็นไรหรอกแคนเราเวล3
ถ้าแพ้กูจะเรียกว่าไอ้
B B B B
หมา
B B B ไป B ช่วย B หน่อย
เอ้ยเหี้ยพอชนะแล้ว
สวย
บวกไปค่ะ
ไม่ต้องให้หัวไม่ต้องให้หัวสลับสลับ
มาสำหรับนี้ขอจบไปก่อนนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอ้ย
subscribe คลิปนี้กด
เท่
อ๋อแล้วหนึ่งยศดอกสัตว์นะนี่ยศอะไรเนี่ย
โยกดิโยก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 
เอ้ยคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โยกเร็วโยกเร็ว
subscribe ทุย
เอาเลยห้องอื่น
บ๊ายบายครับ